คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองพังงา นำโดยนายชูโชติโกยกุล นายกเทศมนตรีเมืองพังงา พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล ได้ลงพื้นที่พบปะพ่อค้าแม่ค้า ในตลาดสดเทศบาลเมืองพังงา โดยเฉพาะผู้เช่าอาคารตลาดโต้รุ่ง และอาคารพาณิชย์ เพื่อชี้แจงว่าเทศบาลจะทำการรื้อถอนอาคารตลาดโต้รุ่งจำนวน 22 หลัง และอาคารพาณิชย์อีกจำนวน 20 ห้อง เพื่อสร้างอาคารตลาดสดหลังใหม่ พร้อมชี้แจงว่าได้จัดสถานที่สำหรับตลาดสดรวมทั้งสถานที่สำหรับผู้ที่เช่าอาคารตลาดโต้รุ่ง และอาคารพาณิชย์ ให้ย้ายเข้าไปอยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างตลาดสดชั่วคราว ซึ่งจะดำเนินการจัดสรรที่อยู่ชั่วคราวด้วยวิธีการจับฉลาก ส่วนพื้นที่ตลาดสดชั่วคราวจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 28 กันยายน 2553 ซึ่งการประชุมชี้แจงในวันนี้ เป็นการชี้แจงให้ผู้เช่าได้รับทราบ และเตรียมความพร้อมในการย้ายสินค้าอย่างไรก็ตามเทศบาลเมืองพังงา ยังให้โอกาสแบ่งเบาภาระแก่ผู้เช่าอาคารตลาดโต้รุ่ง และอาคารพาณิชย์ทั้งหมด โดยไม่เก็บค่าเช่าอาคารมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2553 นอกจากนี้เทศบาลเมืองพังงา ได้ให้ทางบริษัทสมาร์ทโฮมจำกัด ผู้ออกแบบและก่อสร้างตลาด ได้นำเสนอให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด ได้เห็นภาพตลาดที่จะดำเนินการก่อสร้าง ว่ามีการแบ่งโซนพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าประเภทต่างๆ อาคารห้องน้ำ แหล่งพักขยะ รวมทั้งการก่อสร้างอาคารพาณิชย์หลังใหม่และลานจอดรถ เพื่อยกระดับตลาดสดให้มีความโดดเด่น พบเห็นได้ง่าย สะดวกและสะอาดถูกสุขาลักษณะตามหลักสุขาภิบาล จากการประชุมในครั้งนี้ผู้เช่าอาคารตลาดโต้รุ่ง และอาคารพาณิชย์ให้ความเห็นว่า พื้นที่ตลาดสดชั่วคราวที่กำลังก่อสร้าง ทางเทศบาลควรปรับปรุงให้มีความปลอดภัย และแข็งแรงกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งทางเทศบาลได้รับข้อเสนอของผู้เช่า เพื่อนำมาปรับปรุงอาคารตลาดชั่วคราว แต่ทั้งนี้ที่ประชุมร่วมระหว่างเทศบาลเมืองพังงากับผู้เช่าอาคารโต้รุ่ง และอาคารพาณิชย์ยังหาข้อสรุปไม่ได้